เวลา 9 นาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังมหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดลจังหวัดนครปฐมในการพระราชทานปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหิดลและสถาบันสมทบ ประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันที่ 2 มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์1คน และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท ประกาศนียบัตรบัณฑิต และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรอบเช้าจำนวน 1,572 คน ประกอบด้วยบัณฑิตวิทยาลัย คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ คณะเทคนิคการแพทย์ คณะพยาบาลศาสตร์ โครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์ คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ วิทยาลัยศาสนศึกษา และวิทยาเขตกาญจนบุรี และรอบบ่ายจำนวน 1,522 คน ประกอบด้วย คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ วิทยาลัยพยาบาลทหารบก วิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศ วิทยาลัยพยาบาลทหารเรือ และวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี และมีผู้เข้ารับพระราชทานทุนภูมิพลจำนวน1คน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวาทความตอนหนึ่งว่า ในโอกาสที่ท่านทั้งหลายสำเร็จการศึกษาและมีภาระหน้าที่อย่างสำคัญ ที่จะต้องสร้างสรรค์อนาคตอันรุ่งเรืองแก่ตนเองและสังคมส่วนรวมข้าพเจ้าใคร่จะปรารภกับทุกท่านถึงคุณสมบัติประการหนึ่ง ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติกิจการงาน คือความมีวิจารณญาณ วิจารณญาณนั้นหมายถึงปัญญาที่สามารถหยั่งรู้และวินิจฉัยเหตุผลต่างๆ ได้อย่างละเอียดรอบคอบและถูกต้อง ผู้มีวิจารณญาณจะไม่หลงเชื่อตามสิ่งใดหรือผู้หนึ่งผู้ใดโดยง่าย และไม่ด่วนหวั่นไหวไปตามข้อมูลข่าวสารที่ได้รับ แต่ตระหนักรู้ถึงความเป็นจริงได้ด้วยการใคร่ครวญหาเหตุผล โดยใช้หลักคิดอันถูกต้องเที่ยงธรรมปราศจากอคติ ด้วยในนี้บุคคลก็จะสามารถจำแนกแยกแยะความจริงความเท็จ รวมทั้งสิ่งที่เป็นคุณเป็นโทษได้อย่างเที่ยงตรงทำให้รู้ทันคนรู้ทันโลก สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างผาสุกมั่นคง และประกอบกิจการงานให้ผลสำเร็จ ให้สำเร็จผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงขอให้บัณฑิตทุกคนพยายามสร้างเสริมคุณสมบัติข้อนี้ให้มีขึ้นในตน โดยระลึกไว้เสมอว่าสังคมใดประกอบพร้อมด้วยบุคคลที่มีวิจารณญาณ สังคมนั้นย่อมมีแต่ความเจริญก้าวหน้า ภายหลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมีการแสดงดนตรีของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล ชื่อชุดผลแห่งการเรียน เป็นการขับร้องบทร้อยกรองผสมผสานการขับร้องโอเปร่าร่วมกับเครื่องดนตรีพื้นบ้านโบราณ เวลา 17:20 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายดาริอุส ไกดิส เอกอัครราชทูตแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่